ไอ้วิทย์ ไอ้สัตว์ ไอ้ชาติชั่ว ไอ้อนสจังไร กูขอบใจมึงมากนะที่ทำให้กูมีวันนี้ วันที่กูมีไอ้กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทย สามตัว มีไอ้นายกรัฐมนตรีสองตัว มีไอ้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสามตัว มีไอ้รัฐมนตรี มหาดไทยมีไอ้ปลัดกระทรวงมหาดไทย มีไอ้รัฐมนตรี กระทรวงยุติธรรม มีไอ้ปลัดกระทรวงยุติธรรม มีอีอธิบดีกรมบังคับคดีไอ้อธิบดีกรมบังคับคดี ไอ้อธิบดีกรมที่ดิน ไอ้และอี เจ้าพนักงานที่ดิน ไอ้ผู้การ หนึ่ง สอง ห้าหกเจ็ด ไอ้ผบชน สามตัว มาเป็นจำเลยกู ไอ้สัตว์ไอ้ชาติชั่ว กูจะล้างผลาญมึงจองล้างจองผลาญมึงจนกว่าชีวิตมึงหรือกูจะหาไม่ จำใส่กระบาลมึงไว้ไอ้เดรัจฉาน